โอเค ขอถามตรงๆเลยนะ ถ้าถูกเชิญให้มาร่วมรายการแข่งขันวิ่งยูนิคอร์นกับยูนิคอร์นทั้งหลาย แต่เลือกที่จะติดปีก fairy มาเนี่ยนะ ไม่คิดว่ามันจะทำให้ช้าลงเหรอ
ก็อาจจะแต่มันทำให้ฉันรู้สึกวิเศษมากอีกอย่างมันน่าสนุกดี
สำหรับฉันชัยชนะคือความสนุก
ถ้าชนะมันก็ดีอะแต่ฉันก็หวังว่าจะได้ทำท่าตีลังกากลับหลังสามตลบแล้วลงด้วยนิ้วโป้งฉันฝึกอยู่ตลอดและการฝึกทำให้ทำได้ดี
ขอต้อนรับสู่การแข่งยูนิคอร์นประจำปีของดินแดนสายรุ้ง นักแข่งพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
อืมฮึ
โชคดีนะทั้งคู่
ฉันไม่ต้องพึ่งโชคหรอก แค่ความมั่นใจก็พอ
ประจำที่ ระวัง ไป
ว้าว
เย้ สู้เขา
งานค่ะถ้าจะตีโต้บ้างก็ได้ แต่ฉันจะรีบไปให้ถึงเส้นชัยและเอาชนะการแข่งขันนี้อย่างง่ายดาย
ลุยเลย
เธอพูดว่าโต้กลับหรือเปล่านะ ว้าว
ดีมากเลย พยายามเข้า มาเลยนั่นแหละ
เฮ้ย
เยี่ย
ฮ่า
สนามเมฆเหรอ
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยะ
ว้าว ว้าว ว้าว
โอ้โอเอาละชานดี้เธอทำได้แน่นอนฮึบเย
ว้าว
ฮึบวู
ว้าว
ว้าวทางนี้เลยมาเลย เก่งมาก
เราทำได้ ขอแค่มีความมั่นใจจริงๆด้วย
สุดยอดมาก ตอนจบก็เยี่ยม ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคน
เป็นการแข่งขันที่สุดยอดที่สุดเธอเนี่ยไวจริงๆเลยนะ
ขอบใจ ส่วนเธอก็บินได้จริงๆด้วย ช่วยสอนท่าพวกนั้นให้ฉันบ้างได้มะ ฉันอยากจะฝึกซ้อมและอย่างที่รู้การฝึกทำให้ทำได้ดี
การฝึกทำให้ทำได้ดี <laughs> ได้อยู่แล้ว
อืม ฉันก็ด้วยนะ แต่ก่อนอื่น ผู้ชนะสองคนก็เท่ากับฉลองสองเท่า
เย้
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 <laughs>